สวัสดีครับท่านสมาชิก ครับ วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2559 เป็นวัน พฤหัส ครับ นกคุณเสีย ก็ มาพร้อมอ้นรีโวเหมือนเดิม ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่จุดหัวหินนะครับ ตรง 19 ไร่นะครับ 19 ไร่ ตรงนี้เป็นร่องที่นก แข่งสายใต้จะต้องผ่าน จะซ้อมที่ไหนจะบินยังไงแล้วแต่จะปล่อยตรงไหน มันก็ต้องผ่านตรงนี้จุดนี้เป็นจุดบังคับเลยนะครับ ผ่านเขาตะเกียบมา ผ่าน 19 ไร่ ไปชะอำเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา6 โมง เท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วก็6:04 ดวงอาทิตย์ขึ้นจำเลย อย่างนี้ต้องรีบปล่อย เดี๋ยวประมาณ6 โมงไม่เกิน6:10ต้องปล่อยแล้วนะครับ เป็นจังหวะดี ท้องฟ้าสวยงามมากหัวหินตอนนี้ ครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการปล่อย ครับวันนี้จังหวะดีมาเจอ คุณพี่ เขาเป็น คนดูแลตรงนี้ ครับ ครับวันนี้ก็โชคดีมาเจอพี่ ที่กิจนะครับ คนดูแลชายหาดเนี่ยดูแลบ้านพักหลังเนี่ย แถบเลยแล้วก็ที่ว่างตรงนี้ ไม่รู้จะสร้างอะไรต่อไป โอ้เป็นจุดปล่อยนกที่สวยมากเลย19 ไร่ตรงนี้ แกอุตส่าห์เปิดประตูไขกุญแจให้อย่างดีเลย บอกมาปล่อยตรงนี้เลยโล่งดี สุดยอดสุดยอด ครับตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยแล้ว6:10กำลังสวย ครับ6:10เดี๋ยวจะปล่อยเข่งแรกไว้ก่อน ส่วนติดมือมานี่คือน้องเจี๊ยบ นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปปล่อยแถวมหาชัยเราทดสอบ อ้าวอ้นรีโวปล่อยเข่งแรก6:10เฮ้ยเกือบชนกล้องเลยมึง เอาไปแล้วเอาปล่อยตามไปเลยตัวเมีย ตามไปเลย มองไปใหญ่ ครับ ปล่อยตัวเมียไปก่อน ตัวผู้เกเรไปที่หลัง ครับ วิวทิวทัศน์สวยมากเลยตรงนี้ ได้ที่ปล่อยแล้ว เดี๋ยวคราวหน้ามาถึงนี่โทรมาหาพี่กิต ซื้อเบียร์มาฝากแก สัก4 กระป๋องก็พอแล้ว4 กระป๋องก็เมาแล้วมั้ง ได้พวกแล้ววันนี้มาซ้อมนกโชคดี เอาโอ้ตัวนี้ใส่กลุ่มกันหักเดี๋ยวไปปล่อยเดี๋ยว ข้างใน ครับตอนนี้ก็เป็นคิวของกรง เสียแม็ก ครับเดี๋ยวจะปล่อยพร้อมกันสองเข่งเดี๋ยวรอสัญญาณ ตอนนี้ก็เวลา 6:14 เดี๋ยวจะปล่อย 15ให้ห่างกัน5 นาที ครับ อ้าวไป นกมันดีใจได้มาเที่ยวทะเล วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากๆดวงอาทิตย์เจิดจ้าแจ่มจรัส ครับตอนนี้เปลี่ยนอิริยาบถ นั่งรอปล่อยตัวผู้ ตรงดีเคบางบอน ครับ ให้ห่างกันหน่อย ให้ตัวเมียไปก่อน ถ้าตัวผู้ไปก่อนเนี่ยไปถึงกรงเนี่ย ตัวผู้มันจะพักผ่อนมันจะฟื้นตัวก่อนแล้วก็ พอตัวเมียไปถึงเนี่ยมันจะไล่กวดตัวเมียเพราะฉะนั้นเวลาปล่อยเนี่ย เราต้องปล่อยตัวเมียไปก่อนให้ตัวเมียไปถึงก่อน ตัวผู้ไปที่หลังนี่ไม่มีแรงที่จะไล่แล้วยังไม่หายเหนื่อย นะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยกรง DK บางบอนอีก2เข่ง ครับ ครับ6:18 6:18 นาที ตัวผู้2เข่งไปพร้อมกัน24ตัว เลาะทะเลไปเลย โอเคนะครับ ครับ ก่อนจะปิดกล้องนี่ให้ดู บรรยากาศก่อน บรรยากาศทะเล ครับ ดูแล้วสดชื่น โอ้เดี๋ยววันละไอ้โอ้ถ้าจะปล่อยตรงนี้เลยนะ โทรหาพี่กิตเขาก่อน ก็เดี๋ยวจะซื้อเบียร์มาฝากแกสัก4กระป๋อง โอเคครับ